สวัสดีครับ ในการสร้างสื่อจาก PowerPoint นะครับ บางทีเราไปเจอต้นฉบับนะครับ ที่มันไม่ได้อัตราส่วนหรือว่าสัดส่วนของภาพตามที่เราต้องการนะครับ อย่างเช่นมันเป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ เป็นต้นฉบับนะครับ แต่เวลาเราไปทำงานใน PowerPoint นะครับ เราต้องการทำเป็น wide screen นะครับ แล้วก็บางทีมันมีรูปบางรูปที่เราไม่ต้องการนะครับ เราต้องการจะลบออกทำอย่างไรจะทำแบบนี้ได้นะครับ โดยเราจะใช้งานร่วมกันกับโปรแกรม Photoshop นะครับ เพื่อมาแก้ปัญหานี้ด้วยนะครับ มีวิธีการทำอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกเลยเราก็ไปสร้างนะครับ PowerPoint นะครับ เป็นแบบ wide screen ขึ้นมานะครับ 1 ไฟล์นะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ไปเว็บไซต์นะครับ ไปหาภาพตัวอย่างนะครับ อันนี้ผมจะขอยกตัวอย่างนะครับ ภาพจาก freepik.com ก็แล้วกันนะครับ ไปหาภาพที่เราจะมาลองทำกันดูนะครับ มาเจอละภาพนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ คลิกนะครับเพื่อเปิดดูนะครับ แล้วก็คลิกขวาที่ภาพนะครับ เลือกคัดลอกรูปภาพได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับถ้าเราเอามาวางในโปรแกรม PowerPoint นะครับ คลิกขวาวางเป็นรูปภาพเห็นไหมครับ เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเราวางแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นนะฮะถ้าเราอยากให้มันเต็ม wide screen เราก็จะใช้วิธีนี้นะครับ ซึ่งนะครับมันผิดหลักการทำนะครับ มันจะเขาเรียกว่ามัน ratio หรือว่าอัตราส่วนของรูปภาพมันจะเพี้ยนไปเห็นไหมครับ ภาพมันจะ ผิดเพี้ยนสัดส่วนนะครับ แล้วก็การลบรูปบางรูปก็จะยุ่งยากนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมจะใช้วิธีการนะครับ ลบภาพนี้ไปก่อนนะครับ ลบภาพนี้ไปก่อน เสร็จแล้วก็จะไปเปิดโปรแกรม Photoshop ขึ้นมานะครับ แล้วก็มาสร้างไฟล์ใหม่นะครับ ไฟล์ new อย่างนี้นะครับ ไฟล์ new แล้วก็มากำหนดขนาดภาพเป็นแบบ wide screen เท่ากับโปรแกรม PowerPoint นะครับ ก็คือขนาดนะครับ 1280 พิกเซลนะครับ ความกว้าง แล้วก็ height ก็คือ 720 นะครับ resolution ก็ 72 นะครับ ก็จะตั้งค่าตามนี้ แล้วก็กดปุ่ม create นะครับ สร้างไฟล์ขึ้นมานะครับ ทีนี้นะครับ ไฟล์เมื่อสักครู่นี้เราก๊อปมาแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะ edit paste ได้เลยเหมือนกันนะครับ ใน Photoshop เนี่ย edit paste เข้ามาแบบนี้ได้เลย เห็นไหมครับ มันก็จะมาวางบนอีก layer หนึ่งแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้ไปใช้เครื่องมือนะครับ selection หรือว่า move tool ตรงนี้นะครับ คลิกลงไปนะครับ แล้วก็นะครับถ้าใครไม่ขึ้นสัญลักษณ์พวกนี้นะครับ ให้มาติ๊กตรงนี้นะครับ auto select นะครับ แล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูกตรง show transform control นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็นะครับ เวลานะครับที่เราจะย่อขยายรูปนี้นะครับ เพื่อให้นะครับอัตราส่วนมันถูกต้องตลอดนี้นะครับ ให้กด Shift แช่ไว้นะครับ ให้กด Shift แช่ไว้นะครับตรงนี้เอาใหม่นะครับ กด Shift แล้วค่อยปรับตรงมุมนี้นะครับเนี่ยขยายออกไปแบบนี้นะครับ ปล่อยเมาส์นะครับ กด Shift แช่ไว้นะครับ ดึงภาพมาแบบนี้ ปล่อยเมาส์แล้วก็กด enter หรือไม่ก็คลิกนะครับเครื่องหมายถูกตรงนี้1ครั้ง เรียบร้อยนะครับ จะสังเกตว่าตอนนี้นะครับ ขนาดของภาพนะครับซ้ายขวาเนี่ยมีช่องว่างสีขาว แต่เราจะขยายให้เต็มเราจะใช้ คำสั่งอะไรเครื่องมือยังไงนะครับ วิธีการนะครับเราก็คลิกไปที่ layer นี้ก่อนนะครับ คลิกไปที่ layer ที่เราต้องการจะขยายนะครับ จากนั้นนะครับมาที่เมนู Edit นะครับ แล้วก็นะครับมาตรงนี้นะครับ Content Aware Scale นะครับ Content Aware Scale ตรงนี้นะครับ คลิกลงไปนะครับ จากนั้นนะครับให้เรานะครับเอาเมาส์มาตรงนี้นะครับที่เป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับ จะเป็นลูกศร2หัวซ้ายขวานะครับ กดเมาส์แช่ไว้นะครับ และทำการลากนะครับ ลากมาจนชิดขอบฝั่งนี้เลยแบบนี้นะครับ ฝั่งขวาก็เช่นเดียวกันครับ เอาลูกศรนะครับ เมาส์มาชี้ตรงนี้ เป็นสายขวาก็กดเมาส์แช่ไว้ก็ลากออกมาเลยแบบนี้นะครับ เนี่ยแบบนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็กด enter 1ครั้ง เรียบร้อยนะครับ อันนี้จะเป็นการขยายภาพนะครับที่ได้อัตราส่วนที่นะครับไม่เพี้ยนมากจนเกินไป แล้วก็นะครับได้ภาพตามที่เราต้องการนะครับ จากนั้นนะครับ Content Aware นะครับนอกจากจะทำสเกลของภาพโดยอัจฉริยะนะครับ แล้วก็นะครับมันยังมีวิธีการลบภาพได้ง่าย ๆด้วยนะครับโอเค มีวิธีการทำยังไงนะครับ สมมุติว่าผมอยากลบตัวหนังสือข้างบนนี้ออกนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ให้มาใช้เครื่องมือนะครับ อาจจะเป็น Lasso Tool ก็ได้นะครับ มันจะได้ลากง่ายๆนะครับ คลิกเมาส์แช่ไว้นะครับ เครื่องมือ Lasso Tool นะครับ จากนั้นนะครับเราก็กดเมาส์แช่ไว้แล้วก็ลากนะครับคลุมนะครับ บริเวณที่เราต้องการจะลบนะครับ แบบนี้นะครับ ปล่อยเมาส์ครับ มันก็จะมีเส้น selection ขึ้นมานะครับ จากนั้นให้มาที่เมนู edit ครับ มาที่เมนู edit แล้วก็มาเลือกคำสั่งตัวนี้นะครับ Content Aware Fill นะครับ Content Aware Fill นะฮะ Fill ก็คือเติมลงไปนะครับ คลิกหนึ่งครั้งครับ มันก็จะปรากฏหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็จะโชว์ตัวอย่างให้เราเห็นว่าเนี่ยหายไปแล้วนะตัวหนังสือของคุณเนี่ยนะครับ สังเกตว่าบริเวณที่มันจะทำการลดมันจะสร้างสีเขียวขึ้นมาให้เรานะครับมันจะไปเอา เขาเรียกว่ามันจะไปคำนวณนะครับพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ มาเพื่อจะทำการสร้างภาพขึ้นมาใหม่ แทนตัวหนังสือตรงนี้ที่เราต้องการจะลบทิ้งนะครับ จากนั้นเราก็กดปุ่มโอเคได้เลยครับ โอเค หายไปแล้วนะครับ ยกเลิกก็ Ctrl D นะครับ หรือมาที่ Select Deselect เรียบร้อยนะครับ เขาจะเอานะครับตัวที่เขาลบทิ้งเนี่ยครับขึ้นมาเป็น layer อีก layer หนึ่งอยู่ด้านบนนะครับตอนนี้ถ้าเราคลิกปิดนะครับ เราก็จะเห็นว่าอ้าวมันยังอยู่นะจริงๆแล้วนะครับ เอา layer ที่ลบไปเนี่ยมาซ้อนอยู่ด้านบนแบบนี้นะครับ สมมติว่าเราต้องการอยากจะลบนะครับ ตัวการ์ตูนตัวนี้นะครับเราก็จะต้องมาเลือกอย่างนี้ครับมาเลือก layer ภาพต้นฉบับก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ใช้ Lasso Tool เหมือนเดิมนะครับสมมติว่าผมจะลบผู้ชายคนนี้นะครับการ์ตูนผู้ชายคนนี้นะครับผมก็ลากเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ลากให้ครอบคลุมนะครับ อาจจะมาถึงเงาเลยก็ได้นะครับ มาถึงเงาเลยนะฮะอย่างนี้นะฮะ ปล่อยเมาส์โอเคนะครับ เสร็จแล้วก็มาที่เมนูเดิมครับคือ Edit นะครับ แล้วก็เลือกคำสั่งที่ชื่อว่า Content Aware Fill นะครับ คลิก เห็นไหมครับ มันจะโชว์ตัวอย่างให้ดูว่าโอเคนะครับภาพนี้จะหายไปแล้วแบบนี้นะ กดโอเค เรียบร้อยเห็นไหมครับ select deselect ครับ หายไปแล้วนะครับมาลบฝั่งขวาบ้างลองดูนะครับ ใช้วิธีการเดิมครับ ลากคลุมไปเลยนะฮะ ลากคลุมไปแบบนี้เลยนะฮะ เอาเงาด้วยก็ได้นะฮะ ปั๊บนะครับ ปล่อยเมาส์ครับ มาที่เมนู edit นะฮะ แล้วก็นะครับ content ลืมนะครับ เห็นไหมครับ <laughs> ถ้าเราสั่งตัวนี้ไม่ได้นะ ต้องมาคลิก layer นี้ก่อน คลิกที่ layer ต้นฉบับก่อนนะครับ edit เอาไหมนะครับ Content Aware Fill นะครับ หายไปแล้วเห็นไหมครับ ภาพนี้หายไปแล้ว กดปุ่มโอเค เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วก็นะครับ select deselect นะครับ เราก็จะได้ภาพนี้ไปแล้วนะครับ แล้วเราก็ทำการรวมทั้งหมดให้เป็น layer เดียวนะครับ โดยการคลิกที่ layer นะครับ กด Shift แช่ไว้นะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดแบบนี้เลยนะครับ เลือกทุก layer แล้วคลิกขวาขึ้นมานะครับ แล้วเลือกคำสั่ง merge layer นะครับ ก็คือรวมให้เป็น layer เดียวนะครับ เราก็จะได้ภาพตามที่เราต้องการไปแล้วนะครับ จากนั้นก็มาที่ edit นะครับ แล้วก็ อ๋อต้องเลือกนิดนึงก่อนนะครับ การที่จะ Copy ภาพนี้นะครับ โดยไม่ต้องเซฟก็ได้นะครับ Copy ไปวางใน Photoshop เลยก็ได้นะครับ เอ้ย ใน PowerPoint เลยก็ได้นะครับ กด Ctrl ที่แป้นพิมพ์แช่ไว้ กด Ctrl และคลิกหนึ่งครั้งที่ layer นะครับ หรือนะครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือมาที่นะครับ select แล้วก็ Ctrl A นะ Ctrl A ก็คือ all นะครับ ก็จะขึ้น selection ขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วค่อยมาที่เมนู edit นะครับ แล้วก็เลือกคำสั่ง copy merge นะครับ คลิกไปที่ copy merge นะครับ มันก็จะเป็นการ copy ไปไว้ที่ clipboard นะครับ จากนั้นเราก็กลับมาที่ โปรแกรม PowerPoint ของเรานะครับ คลิกขวาวาง เรียบร้อยไหมครับ เราก็ได้ภาพนี้นะครับ จากโปรแกรม Photoshop นะครับ มาใช้งานในโปรแกรม PowerPoint แล้วก็สร้างสื่อการสอนของเราได้ต่อเลยนะครับ ยอดเยี่ยมเลยนะครับ Ctrl D นะครับ เดี๋ยวจะมาลองยกตัวอย่างอีกสัก ภาพดูก็ได้นะโอเคนะครับ เดี๋ยวลองไปหาภาพนะครับ ภาพนี้ก็ได้สมมติว่าภาพน้องคนนี้นะครับ คลิกครับ คลิกขวานะครับ คลิกขวาคัดลอกรูปภาพครับ กลับมาที่ Photoshop นะครับ แล้วก็ Edit Paste นะครับวางลงไปธรรมดานี้แหละนะครับ มันก็จะสร้าง layer ใหม่ขึ้นมาให้เองนะครับ จากนั้นคลิกมาที่เครื่องมือ Move Tool นะครับ แล้วก็กด Shift แช่ไว้นะครับ ขยายออกไปแบบนี้นะครับ ขยาย ขยายแบบนี้นะฮะ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็คลิกเครื่องหมายถูกนะครับ ทีนี้นะครับถ้าเรานะฮะจะ ยืดออกก็ใช้ edit นะฮะใช้คำสั่ง edit ตรงนี้นะครับ มาที่ Content Aware Scale นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็มาขยายเห็นไหมครับ ขยายภาพออกเห็นไหมครับ สังเกตว่าตัวแบบนี้นะครับจะไม่เพี้ยนสัดส่วนนะครับ มันจะคำนวณเฉพาะพื้นที่นะครับ ด้านข้างเพื่อจะขยายออกไปเองอย่างเงี้ยนะครับอย่างเงี้ย เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือ Content Aware นะครับ ซึ่งนะครับจะมีประโยชน์มาก ๆ เลยนะครับ ในการที่จะมาช่วยตกแต่งภาพกราฟิกของเรานะครับ ใครที่เป็น Photoshop เวอร์ชันเก่าๆ มันจะไม่มีคำสั่งนี้นะครับ <laughs> ก็ลองไปอัปเดตนะครับตัว Photoshop นะครับให้เป็นเวอร์ชันใหม่ๆ นิดนึงนะครับ ตัวที่ผมใช้ตอนนี้ก็เป็น 2020 นะครับ ก็จะมีคำสั่งพวกนี้ช่วยให้เราทำงานได้สะดวกสบายยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ พบกับเทคนิคดีๆนะครับในช่องครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อได้ใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ